รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ไม่ตุ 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 ก็ไม่ตุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่เต็มไปด้วยสาระบนความไร้สาระก๊อปไม่ตุ เอาละฮะยังอยู่ในบรรยากาศเรียกว่ารับปีใหม่มีความสุขสนุกสนาน
ปีใหม่ วัน สุขอะไรล่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช้เงินไปหมดแล้วสิ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีเงินเหลือแล้ว
คนอะไรก็ไม่รู้ผู้ชมใช้เงินล่วงหน้า2 ปีนะ
ในอนาคตใช้เงินอนาคตก่อนยืมมาใช้สุขเสกอะไรวันนี้ใคร
อะไรของเขาก็ไม่รู้ โอ้โหแขกรับเชิญวันนี้พี่ผมบอกเลยรับรองว่าอึ้งตะลึงกันทั้งวงการ
เร็ว คือ
เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงครับ
เอ๊ะคุณแอนทอง คุณแอนทองมีใหม่มาอีกแล้วเหรอ
ดังกว่าสวยกว่าเซ็กซี่กว่า
เฮ้ยใครพี่ตกข่าวอ่ะพี่ไม่รู้จริง
พี่ไม่รู้จริงเหรอ
จริง
นี่เขาดังมันมากเลยนะ
เสียงมันต้องเปลี่ยนอย่างนี้แล้ว
ให้มันดูมีพิรุธหน่อย
อ่ะเออ
นี่เขาดังมากนะเขาเป็นเจ้าหญิงเนี่ยนะครับเรียกว่าติดติดกันมาเนี่ย
ดังขนาด
2-3 วินาทีปีซ้อนแล้ว
สองมีวินาทีเหรอ
ไม่รู้จะให้ดีหรือเปล่าไง เขาเคยร่วมงานนะครับกับคอนเสิร์ตต่างประเทศที่มาเล่นในเมืองไทยใหญ่มาก
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยเหรอ
ตอนนั้นคอนเสิร์ตเนี่ยผ่านไปสักประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้ว
ไม่ใช่คุณทาทายังนะ
ไม่ใช่อันนี้ดังกว่า
มีตัวอย่างมั้ย
มีเป็นคอนเสิร์ตต่างประเทศชื่อคอมาสู้
อะไรนะ
ได้รอบเดียว
อ่ะอย่างนั้นไปชมคอนเสิร์ตดีไหม
ชมภาพเชิญครับเชิญครับ
เสด็จแล้วไหมคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วไหมคะ
สวัสดี พี่ตุ๊
ตายแล้ว
พี่ตุ๊ครับคือผมไม่เคยคุยกับพวกเจ้าอะไรเงี้ยมันต้องใช้คำอะไรอ่ะ
ให้เกียรติ นึกถึงหนังเจ้าที่เราดูเด็กๆต่างๆ
อ๋อโอเค ขอถวายพระเพลิงพระเจ้าค่ะ
จมูกอะแบนแต่น่ารักเหลือเกินอะ
อะไรนะแบนแบต
สังเกตอย่างดิฉันไหมคะ
ทำไม
นี่เป็นบุญญามากเลยยามท่านเยือนพระโอษฐ์น่ะปากท่านน่ะพอท่านปั๊บแพรใหญ่หนาขาวฉันน่ารักอะ
เมื่อก่อนนี้เนี่ยท่านไม่ได้หน้าอย่างนี้แต่ท่านไปตอกที่เกาหลีจริงหรือไม่
คือว่า ไปจริงค่ะ แต่ว่าที่เป็นกลับมาแล้วเป็นหนักกว่าเดิมเพราะว่าหมอที่เกาหลีถีบหน้าให้ค่ะ ถ้าจะติความสวยหนูตอนนี้ว่าติหนูว่าหนูขี้เหร่อย่างนั้นอย่างนี้ต้องขอบคุณหนูทั้งประเทศเลยผู้หญิงอะ
เพราะว่าอะไร
บอกได้เลยนะคะทั้งคุณอ้ำคุณเมเฟื่องเมเฟื่องนี่แฟนพี่หนุ่มคุณเมเฟื่องเอ่ยหรือว่าปอยตีชดาหรือว่าใครต่อใครหนูบอกเลยว่าถ้าไม่มีหนูเกิดอยู่ในโลกนี้เขาจะไม่รู้เลยว่าเขาสวย
โอ้
และหนูบอกได้เลยว่าในโลกนี้ ไม่มีคำว่าขี้เหร่ไม่มีคำว่าสวยไม่มีแบ่งชนชั้นวรรณะทางด้านหน้าตา จำไว้ค่ะแค่คำเดียวหนูถือคำนี้อย่าได้แคร์สื่อค่ะ
เป็นไง เป็นไง เป็นไงมาเร็วมาเร็วมาคอยต้อนรับเลยมาคอยต้อนรับเลย
แหมแกก็พูดไปสิว่า GOLF มั้ย TOOK แกมาขอบไหมจ๊ะ
ทำไม
อะไรไม่ขอบ
จากต่างประเทศไงมารอรับเลยเดี๋ยวเจ้าหญิง
แล้วท่านจะเสด็จเมื่อไหร่ล่ะ
เดี๋ยวก็มาแล้วเจ้าหญิงมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ท่านมาตรงเวลา
เจ้าหญิงมาแล้ว เดี๋ยวเจ้าหญิงอย่าเพิ่งลงมานะ
ทำไมคะ
คือลืมเอาโต๊ะเก้าอี้มาตั้ง
อ้าว
เอาลงมาก่อนนะคะเดี๋ยว
พูดอะไรเราตะโกนหนึ่งสองสามเดี๋ยว
ให้อยู่อย่างนั้นไปก็ได้ลงโอ๊ ย
อะไร
ขอบคุณมากนะนี่หน้างอก็บอกขอบคุณมากลูก
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งไปคะ
หนักก็บอกว่าหนักสิจะบ่นทำไมบ้าหรือเปล่า
เดี๋ยว
หนักก็คือหนักมาบ่น
ตุ๊ก พี่ตุ๊ก
เดี๋ยว
เจ้าหญิงเจ้าหญิง
แป๊บนึงนะคะ
โอ้โหถ้าเจ้าหญิงนั่งนี่แกต้องให้ฉันขุดรูอยู่เหรอ
ไม่เราต้องเอาเก้าอี้เอาโต๊ะเข้ามา
รายการเป็นกันเองรายการคนกันเอง
ครับผม
รายการประหยัดงบ
โอเคงั้นก็เชิญเจ้าหญิงตามสบายเลยแล้วกัน
นี่ อันนี้คล้ายตาย
เอาละคะ
อันนี้คล้ายตายไม่ใช่ตามสบายงั้นเราพักกันสักครู่จัด
ไออ๋อค่ะ ค่ะ
ได้
โต๊ะให้ท่านนะ
เดี๋ยวจัดโต๊ะให้ท่านเอาให้สมเกียรติท่านเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ก็
เจ้าหญิงวงการบันเทิงเขาสวยสดงดงามยังมีใครหน้าเหมือนแมงขนาดนี้คะไม่มี
กลับไม่ตุก
อุ้ยว่ายสวยมากเลยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรตินะครับจากเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงนะครับท่านได้
ใครพูด
ให้โอกาสรายการเรานะครับ
ท่านหรือมันดี
มันหนูว่าหนูอันที่สองอะค่ะ
นะครับซึ่งท่านนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ ท่านทรงที่ทรงได้ไหมใช่อะไร
โอ้ย
ทรงแก เคยดูหนังเจ้าวะป่ะ
เดี๋ยวก็เข้า 3คนเนี่ยค่ะ
หนังเจ้าท่องอะไร
อ๋อเจ้า
เออ
ลิเก
ต้องทรงโอเคคือท่านนะครับก็ทรง ให้เกียรติกับรายการ
อ่ะ
ซึ่งแม้ว่าท่านจะคิวงานเยอะแต่ท่านก็วันนี้ยอมสละครึ่งตัวมาหาเรา
นี่ จะทักนิดนึง ไม่รู้ว่าท่านทรงยืนหรือทรงนั่งอยู่อะ
คุณตุ๊กกี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องติดขัดไหมจะท่านเดี๋ยวจะทรงนี่ติดขัดไหมคะ
คือยังไงก็ไม่รู้อะเก่งกลัว
แต่ที่พูดมาจริงหมดเลยเป็นทั้งเจ้าหญิงวงการบันเทิงเป็นพรีเซนเตอร์โอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยว
มากมายหลายตัวเลยสินค้า
พี่ตุ๊กน้องจะเล่าให้ฟังใครเป็นคนบอกหนูเป็นเจ้าหญิงวงการบันเทิง
ฮะ
ก็
เจ้าหญิงวงการบันเทิงเขาสวยสดงดงามจะมีใครหน้าเหมือนแมงขนาดนี้คะไม่มี ไม่มีไม่มี
นี่เราไม่ได้เหมือนแมง
เหมือนอะไรคะ
แมงมาเหมือนเรา
เขาเหมือนเรา เข้าใจผิดตั้งนาน
เพราะเราเกิดก่อน
เราเกิดก่อน
เราเกิดก่อน
เราเกิดก่อนแมง
แล้วแมงไหนแมงสาบมันมาเหมือนเราเอง
ค่ะ ถูก
โถพี่อย่าระบุเจาะจงสิครับ
เห็นไหม แล้วเป็นแมงอะไรเหรอไม่ต้องพูด
ค่ะ
โอเค
ไม่ต้องพูดชนิด
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ให้เขาคิดเองค่ะ
ไม่ดีไม่
เมื่อก่อนปลวกเนาะ
ใช่
เมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ทำไมเขาไม่ให้เป็นพญาปลวกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นแล้วปวก พอแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
เหรอ
เปลี่ยนร่างบ้างเป็นตัวอื่นบ้าง
คนอะไรว่าเปลี่ยนร่างได้ด้วย
หนูเป็นมา3อย่างแล้วนะ
เป็นไรอ่ะ
คางคก
ตอนแรกเลยเหรอตอนแรกคางคกก่อน
เต่าตะหนุ
เต่าตะหนุด้วยอันนี้พี่หม่ำตั้งให้ใช่ไหม
เต่าตะหนุแล้วก็ว่า ทั้ง3ชื่อคุณหม่ำหมดเลย คางคกเต่าตะหนุแล้วก็ปลวกอันนี้หนูตั้งเองแมง
แล้วแปลกทุกครั้งที่ตั้งเป็นตัวอะไรก็ตามคนชอบ
ใช่ไหม
ไม่ เหมือนพอตั้งเป็นตัวแล้วปั๊บเหมือนทันที
ซะงั้น
ดูแล้ว
นี่เดี๋ยวก่อนเราเชิญเจ้าหญิงมาเยินยอไม่ใช่เหรอ
ยอไม่จะให้ท่านเล่าหน่อยว่าจริงๆแล้วตอนนี้งานพรีเซนเตอร์มีสินค้ากี่
กี่ตัวกี่ตัว
หู ที่แบบอันเน้นคงกระพัน
รถเห็นเลย
เน้นคงกระพันคือ Toyota Hilux Vigo ค่ะ อันนี้เป็นมาก็8 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
แต่ก็
แล้วเขาต้องขายดีนะ
ขายดีแต่ก็มีแบบว่าแพ้วผ่านมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
แผ่วผ่าน
แพ้วผ่านมาเนอะแพ้วผ่านคือเฮ้ยสติยังไม่มาเลยค่ะหนูเนี่ยนะ
อะไร
โฆษณาเครื่องสำอางชิ้นหนึ่งค่ะ
โอ้โห
จริงหรือเปล่า
จริงหนูงงมาก
เหรอ
แต่ว่าหนูไปงงตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมป้ายใหญ่ๆที่อยู่แถว RCA ไม่มีรูปหนู
อ๋อคือเขาก็คัดใช้บางอย่าง
นี่ ไม่จริง ถ้าเราเป็นเจ้าของ product นะเรื่องความงาม
ค่ะ
เราต้องให้คุณตุ๊กกี้เป็นอยู่แล้ว
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ใช้น่าจะเป็นอย่างนี้
นั่นไง หนูเลยถาม หนูก็เลยถามว่า เอ๊ะทำไมไม่มีลูกหนู อ๋อ เราไม่ได้อยู่ในความงาม เราคืออยากรวยต้องขาย อ๋อ เราอยากรวยเหมือนตุ๊กกี้ต้องซื้อต้องขาย ก็เลยมาได้เป็น
ประกบนะอ้ำ
อ้ำ
ยาย่า
เยอะเยอะแพนเค้ก
คุณชม
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
คุณอ้ำนี่โฆษณายาสระผมยี่ห้อหนึ่ง
แล้วคุณทำอะไร
ก็คือจะบอกว่ายาสระผม
ผมไง
ผมนึกว่าเขามี
ถ้าสระแล้ว
มีวิญญาณอะไรมาเกาะอยู่
ถ้าสระแล้วจะเหมือนอ้ำถ้าไม่สระจะเหมือนนี่
แล้วมีคุณชมพู่ด้วยป่ะ
เอาเปรียบเทียบเหรอ
เปรียบเทียบ
ถามหน่อยว่าวินาทีที่วันหนึ่งเอานึกไปถึงตอนเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกก่อนนะ
ค่ะ
วันหนึ่งมีคนติดต่อบอก
ตัวแรกอะไร
ไปเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย
โตโยต้าลักซ์วีโก้ค่ะอันนี้เซอร์ไพรส์ชีวิตหนูมากพ่อคุณพ่อบอกว่าถ้าเรามีเงินนะถ้าตุ๊กกี้พอมีเงินอ่ะเราซื้อรถกระบะเนาะ ซื้อรถกระบะเข้าบ้านคันแรกของบ้าน หนูว่าได้พ่อแต่หนูกำลังเก็บเงินนะพยายามละเงินเดือน 7,500 พยายามละพยายามเก็บ
ตอนนั้นยังเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานอยู่ดีๆค่ะ ถัดจากคุณบัญญาก็คือเป็นพี่ป๋อตุ๊กกี้
โ
โตโยต้า
ฟาดเปรี้ยงเข้ามา
แล้วเขาก็ถามเลยเอาเงินเร็วรถ
อ้าว
เอารถค่ะ
ก็พ่ออยากได้รถอยู่อ่ะ
พ่ออยากได้รถ นั่นคือตัวแรกของหนูเซอร์ไพรส์ด้วยคุณพ่อด้วยอะค่ะ
แต่เขาเลือกถูกมากที่เขาต้องใช้ถึง8 ปีเนี่ยนะไม่ใช่ง่ายๆนะเป็นพรีเซนเตอร์ต้องใช้นานขนาดนี้ทนทานอย่างตุ๊กกี้
อ๋อ
ใช้งานหนัก
โทษนะตั้งแต่คุยกันมาเขามีความเป็นคนบ้างหรือยังครับพี่
บ้านนี้ฉันชมไว้เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ใช่รายการอื่นเขาไม่พูดอย่างนี้นะคะ รายการอื่นนี่เปิดอ่านรายการนี้มาจากใจทั้งนั้นเลย
พูดถึงตุ๊กกี้มาก็ดีจะได้ถามถึงสุขภาพหน่อยไอ้ไม่ทราบไอ้ตรงไอ้เนี่ยระหว่างนี้ว่าพังผืดยังติดอยู่
กีบเขาเรียกกีบเปล่า
กีบเหรอกีบยังมี
มันจะหายไปเองตามฤดูค่ะ พอหนาวปุ๊บมันก็จะติดกันเอง
นี่แกถามไปนิดเดียวกีบมาถึงหน้าแกนะ อีกนิดเดียวอะแล้วมันต้องลอยผ่านหน้าฉันด้วยฉันต้องหลบก่อน
ถามจริงจังหน่อยถามจริงจังหน่อยคือเห็นเป็นคนอย่างนี้นะครับแต่ปรากฏว่าเป็นคนรักสวยรักงามเหมือนกันนะ
มากแต่งเนื้อแต่งตัวงามจริงๆ
จะบอกว่ารักสวยรักงาม เสียหน้าไม่ว่านะหนู เสียเงินก็ได้เอาเท่าไหร่พูดมาแต่ว่า
ชิปลอสไม่ว่า
ไม่ได้หนูต้อง
ชิปลอสไม่ถามว่าอะไร
ทุกคนต้อง
แปลว่า
ชิป
ไม่เอาสิเลยไม่ถาม
นี่ก็เลยมองไปอย่างนี้ค่ะก็เลยหนูก็เลยมองไปอย่างเงี้ยคือต้องคนจำ
ไม่แต่ตุ๊กกี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่กับวงการเสื้อผ้ามาอยู่แล้ว
ใช่กำลังจะบอกว่าหนูเป็นฝ่ายเสื้อผ้ามาก่อนเพราะฉะนั้นหนูยังเคยทำดาราบางคนสวยเลย นับภาษาอะไรว่าเรามีโอกาสตรงนั้นเราจะไม่ทำให้ตัวเองดู
กระหน่ำ
แต่ถามว่าสวยไหม แค่เสื้อผ้าหน้าผมแต่หน้าหนูยังเหมือนเดิม
ก็ยัง
แต่สวยนะ
หนูเคยไปทำนะ
ทำอะไร
หนูบินไปเกาหลีไปกับแหวนแหวนเลย
จริงเปล่า
ทำมาแล้วเหรอ
วันแรกตรวจวันแรกไปตรวจก่อนตรวจที่4 ชั่วโมงเต็มนอนให้หมอตรวจหน้าตรวจนู่นนี่วันที่2เขาบอกว่าพัก1 อาทิตย์นะไม่ต้องกินอะไรเลยแล้วก็อีกเสาร์หน้าเนี่ยมาเจอกัน
ทำไมต้องพักเขาบอกไหม
เขาจะต้องทำเคสใหญ่เลย
ให้หน้ามันเข้าที่อะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่าง
สุขภาพด้วยอะไรด้วย
เสร็จปุ๊บพอหนูไปเอ้า คลินิกปิด
ทำไมอ่ะ
แล้วหมอเขียนว่าเคสนี้ใหญ่มากขอตายดีกว่า เลยไม่ได้ทำเสียดายเลยค่ะ
เสียดายว่าบินไปแล้ว
เสียดายว่าบินไปแล้ว
แหวน
ใช่ค่ะ
โอ้โหถึงขั้นปิดหนีเลย
แต่ช่วยมาดูเครื่องประดับเสื้อผ้าหน้าผมคนไหนนี่ส่วนโอ้โห 1%นะ
นี่
เท่าที่รถตุ๊กๆจะแบกมาได้นี่
อันนี้ทำเองไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
สั่งเขาทำนะ
หนูเป็นคนมีนะ
นะอะไรอ่ะ
ใครเห็นก็สงสาร
โอ้ยจริงก็ป่ะ
ให้เหรอ
ให้ฟรีหมดเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้
แล้วบางที่ให้ฟรีเนี่ยบางคนจะเข้าใจว่าให้ฟรีแล้วก็ถ่ายลง IG ไงจะได้โปรโมทร้านตัวเองแต่คนที่รู้จักหนูที่ให้มาไม่เคยขอให้ลง
ไม่เคยเรียกร้อง
แล้วแต่ตุ๊กกี้ให้เพราะเอ็นดู
เอางี้คุณตุ๊กกี้มาแล้วเนี่ยแล้วเราพูดถึงเสื้อผ้าเชิญนั่งเชิญนั่งไม่เป็นไรคือเราแค่จะเอาเสื้อผ้ามาโชว์แล้วเราก็นั่งคุยกันต่อเอามาเรามาคุยกันต่อนี่คุณตุ๊กกี้ถามอีกหน่อยสิเดี๋ยว
จะได้เห็นชัดๆจะได้เห็นชัด
ๆนี่แล้วเวลาเราได้ชุดเข้ามาอย่างเงี้ยคือเราใส่ไปงานอะไร
เวลาที่หนูได้ชุดมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายแล้วอย่ายืนนี่อย่ายืนศีรษะ องค์หญิงยังไม่พ้นราวเลย ปกติคนยืนต้องพ้นหน่อยนะนี่ศีรษะองค์หญิงยังไม่
นั่งตามสบาย
มันก็ไม่เห็นหนูสิ
ฮะ ต้องเห็นเหรอ
แล้วจะเชิญมาทำไมเชิญมาบังขนาดนี้
อ๋อต้องเห็นเหรอ
ต้องเห็นหนู
ขอโทษขอโทษ
เอียงไปสิคุณก๊อฟคุณก๊อฟก็
ผมก็ไม่รู้ก็จะโชว์เสื้อผ้า
เหมาะจริง
นี่
เป็นพิธีกรหญิงพิธีกรชายที่เหมาะมากเลย โอ้ยเหมาะจริง ไปไหน
เอามาโชว์ข้างหลัง
โอเคค่ะ
จะได้เห็นความงาม
หลังไปหลังไป หลังไป
แกจะให้เมียแกใส่เหรอที่เข็น เมียแกก็ความสูงไล่เลี่ยด้วย
ถ้าลากไปปิดแบบนั้นอะไปเอาไปประตูน้ำเถอะค่ะ
จะได้หันมาแล้วก็หยิบจับได้ว่าชุดไหนอะไรยังไง
เหมาะสมกันจริงๆ
นี่เดี๋ยวก็ให้เกียรติผู้หญิงหน่อย
โอ้เป็นพิธีกร
เสื้อผ้าไม่บังละเสื้อผ้าไม่บังละคุยกับท่านก็ยืนคุยตรงนี้ นะไม่บังแล้วนะเสื้อผ้าไม่บังแล้ว
เอางี้งั้นจะถามเลยว่าคือเวลาเราได้เสื้อผ้ามาไอชุดพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเราใส่ไปงานอะไรบ้าง
เนี่ยเกิดมาสาธุ เพิ่งเคยเจอ ท่านผู้ชมเห็นทั้งสองคนเลยค่ะ สาธุ สาธุเกิดมาเพิ่งเคยเจอค่ะ
กลับก็ได้ เดี๋ยวชุดที่เห็นตุ๊กกี้ขาวออกแบบเองทุกชุดไหม
ออกแบบเองทุกชุดไหมแค่เล่าให้ฟัง ไม่มีรูปภาพไม่มีอะไรประกอบเลยค่ะ
ตัดที่ไหนเอางี้ดีกว่า
พัทยา
ทำไมต้องพัทยา
แหล่งศูนย์รวมกระเทยแหล่งศูนย์รวมสาวประเภท2ไอเดียความคิดจะ
อ๋อเขาจะ
กระจายมาก
คือชุดประเภทนี้จะมีที่พัทยาเยอะ
เล่าให้ฟัง
ใช่พี่อยากได้
โชว์งานไหนต้องบอกงานไหมต้องบอกงานไหม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ บอกงานค่ะพี่อยาก อันนี้เป็นน้องจากคือเขาทำโชว์ให้รายการชิงช้าสวรรค์ชื่อโบลิ่งโชว์
ครับ
จะให้ทุกวันเกิด
จริงหรือเปล่า
ค่ะ
วันเกิดปีนึงก็ให้ชุดหนึ่ง
วันเกิดปีนึงขนมาเลย10 ชุดแล้วแต่พี่ตุ๊กกี้ค่ะ
เจ้าหญิงแล้วฉลองพระองค์เนี่ย
โอ้โห
อ้าวโห ยิ่งใหญ่มาก
ดูหนังเจ้าบ่อย
เราเริ่มกลับมาให้เกียรติเขาแล้ว
ฉลองพระองค์นี่เดือนเดือนหนึ่งอะโถมไปเท่าไหร่
ทุกวันนี้ก็ ของตัวเองเนี่ยส่วนน้อยมากค่ะแต่ของแดนเซอร์ส่วนมาก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าตัดให้แดนเซอร์เซตหนึ่งก็8 ชุด
8 ชุด
วงนักดนตรีด้วยค่ะก็
แล้วจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ เป็นแสน
เป็นแสนค่ะเป็นแสนเป็นแสน
โอ้โห
เพราะว่าโชว์เขาเนี่ยเวลาไปโชว์ที่ไหนนะพี่ตุ๊กโอ้โหเขาจะเปลี่ยนชุดตลอด
ใช่
แล้วก็อลังการงานสร้าง
โชว์แต่ละครั้งนี่เปลี่ยนกี่ชุดขอเล่น
แล้วก็ประมาณ3 ถึง 5 ชุดค่ะแล้วแต่ว่าเวลา แล้วหนูจะดูคนดูโอ๊ย
ก็เขาอยากเห็น มงกุฎ
ก็จะมาดู
เขาอยากเห็นมงกุฎคุณก็เล่าไปก็เล่า
กลิ้ว
ก็นี่เราก็คุยเป็นเพื่อน
ก็คุยก็คุณก็คุยกับฉันก็จะดูมงกุฎ
เจ้าหญิงก็ทรงกิ้วไง
มันจะไม่กิ้วได้ไงจะมองหน้าก็เจอจะมองจะเจอหน้า
ขอโทษต้องขอโทษเจ้าหญิงด้วยงั้นเจ้าหญิงพูดเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้
ให้เจ้าหญิงเลือกให้มาว่าอันไหนเหมาะกับพี่
ได้
เหมาะกับพี่ตุ๊กเหรอคะอันนี้นี่เหมาะมากอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าประหนึ่งว่าสร้างมาเพื่อคนชื่อตุ๊ก
ไหน
เหรอ
และโอ้ย
อันไหนอันไหนอันไหน
ไม่ต้องหยิบแล้วล่ะ
เดี๋ยวส่งกลิ้วอีก
อันนี้เหมาะเจาะกับพี่ตุ๊กมาก
อะไรล่ะ
นี่เฮ้ยถวายมอบให้ด้วยมอบให้ด้วยมอบให้ด้วยอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
เนี่ยหนูจะมาครั้งเดียวจริง
อุ้ยตายแล้วเป็นเกียรติอะเป็นเกียรติ
หนูจะมาครั้งเดียว
ใคร
เป็นเกียรติของวงตระกูล
ใคร
ผมต้องลงมาด้วยดิ
แล้วแกจะใส่มงกุฎเหรอ
โอ๊ยไม่จบไม่สิ้นแล้วล่ะ
ขอโทษ
มาครั้งเดียวจริง
ขอโทษเจ้าหญิงเชิญ
หนูมาครั้งเดียวจริงพี่จริงต่อให้ว่างทั้งปีหนูก็จะบอกไม่ว่าง
จะบอกว่าไม่ว่างซะงั้น
เหนื่อยล้าเป็นรายการที่เหนื่อยล้า
เชิญเจ้าหญิงเชิญเจ้าหญิงเชิญเจ้าหญิงเดี๋ยวเจ้าหญิงจะมอบยัง
เชิญนั่น
เฮ้ยดนตรียิ่งใหญ่อลังการ อะไรเจ้าหญิง
ถือแค่นั้น
อ๋อถือนี่เลย
เงยหน้าค่ะ เงยหน้านะคะ
จะให้เงยไปไหน ใช่ฉันเงยไป
เดี๋ยวหยุด
อะไร
อย่าขยับตัวแป๊บเดียวเฮ้ยทีมงาน
อะไร
อย่าย้อมผมเดี๋ยวเตรียมไว้เลยนะ เนี่ย ขาวเต็มเลยตรงเนี้ย
ไม่ขาว
ออกทีวีด้วยนะอย่าย้อมผมนะ
โหคุณตุ๊กกี้
คือจะบอกว่ามันเป็นมงกุฎสร้างมาเพื่อผมแน่นๆคนถักเปียแล้วก็จะเหน็บอันนี้
อ๋อเหน็บอยู่อันนี้ผมพี่ลื่น
อันนี้ผมลื่น
แต่คือหมายความว่าเหน็บผมงอกไม่อยู่ใช่ไหม มงกุฎ
ย้อมก่อน
มงกุฎมีเลือกเหรอ
ค่ะ
ต้องมาย้อมก่อนเฮ้ยสวยเหมือนนางงามเลยเนาะ
นางงามใครคะ
เมย่า
อันนั้นน่ะเมย่าอันนี้
เมรี
แกก็เอาฉันเมลัยไปซะเลยสิ โอ้ยโทษเลยค่ะโทษเลยค่ะโอ้แต่สวยอะแต่ดูไม่สมหนักหนักหนัก
หนักค่ะ
คุณลองดิ
นี่อ่ะแล้วเวลาคุณไปโชว์คุณเต้นถนัดอะไรอย่างเงี้ย
ถนัดพี่
ไม่เขาต้องที่อย่างที่
นี่อย่างเงี้ย
บอกต้องใส่กระเปีย
มันต้องใส่กระเปียมันจะแน่นมาก
เขาจะกิฟเขาจะมีพื้นที่ไงเนี่ยอย่างงี้
ดีค่ะ
แกลองดูดิหนักไหมล่ะ
น้องคะโชว์วันละกี่รอบคะ
3 ศุกร์เสาร์
ไม่ต้องให้ติดเลยผมคุณนี่ไม่มีที่ติดแต่ผมมันสั้นนะไม่ได้
ตั้งแต่ไปโชว์มามีโชว์ไหนแบบว่าประทับใจสุดๆเลย
ประทับใจสุดๆเหรอคะ
เอ๊ะเมื่อกี้ท่านเอื้อมมือทำไมดูสั้นๆ สอง ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเมื่อกี้ท่านงอศอก
หรือทหาร
ผมถามจริงเมื่อกี้พี่ไม่ได้สังเกตใช่ไหม
ไม่สังเกตอะไรอ่ะ
ท่านไม่ได้เอื้อมมือ
ท่านอะไรอ่ะ
ท่านชูกำปั้นมาให้
แหม
ท่านแบมือที่ไหนล่ะ
นิ้วหนู
เอานั่นนิ้วเหรอ
นิ้วหนู
โอ้ตายนึกว่ากำปั้น
แหมเชื่อมาว่าของท่านเนี่ยเราก็ต้องดูแลให้ท่านเนี่ยเราเป็นเกียรติจริงๆเลย
โยนยังไงก็ไม่พังค่ะเพราะว่า
อดทนมาก
อดทนมาก
จริงครับเนี่ยที่บอกโยน
เฮ้ย
ก็ท่านบอกว่าโยนยังไงก็ไม่พัง
เหมาะสมกันมาก
คุณก๊อฟอยากโยนนะแต่อันเนี้ย 45,000 คุณโยนแล้วกัน
1,300ค่ะ
วางเอามาพูดถึงโชว์หน่อยเวลาไปโชว์นี่มีโชว์ไหนประทับใจมากเลยเนี่ยไปโชว์มา
หนูชอบ โชว์ตาม กิ่งอำเภอ ตามหมู่บ้าน
คือไม่ใช่ห้องแอร์ outdoor บ้านๆกันเลยมาดู
เลยเพราะว่าคนชอบดูทุกคือเขาบอกว่าความประทับใจไหนอะถ้ามาจากใจเราจะสัมผัสได้ บางคนยืนร้องไห้ด้วยนะคะ พบกับตุ๊กกี้โชว์ คือแบบพอเห็นหนูอ้อแล้วหนูเพิ่งเคยเห็นฝรั่งอะเวลาฝรั่งเขาเจออะไรเขาจะ
ที่เวลาเขาแบบชอบมาก
เขาจะเนี่ยหนูเจอกับตามา
ของคุณนั่นเขาไฟดูดหรือเปล่า ยืนรอดู
ไม่ใช่
ให้เกียรติ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจ้าหญิงของวงการ
ไม่ใช่
ขอประทานอภัย
หนูมาครั้งเดียวจริง ที่เขาร้องไห้คือ โอ้ ตัวเป็นๆเหมือนคนจริงๆ
นี่ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
ไม่แล้วพอดูไปเสร็จโอ้โหนี่ถึงกับ เรียกว่าน้ำตาคลอกันทั้ง
ซึ่งซึมหรือว่า
คลอกันทั้งหมด
ประทับใจ
เสียดายเงิน
ส่วนมากของหนูไม่มีขายบัตร
ฟรี
โอเพนเปิด
จริง
จริง
ค่าตัวเขาก็ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา
สาบาน
ต้องกินต้องอยู่ต้องเลี้ยงดูลูกน้อง
ไปโชว์เพลงหากินที่จะต้องร้องเลยเพลงอะไร
จริงๆแล้วอ่ะเพลงนี้ไม่ได้อยากร้องเลยแต่คนขอ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เพลงหนูด้วยนะ
เอาเขารู้ได้ไงว่าคุณร้องได้
เขารู้ว่าต้องร้องได้ทั้งแก๊งเนี่ยต้องร้องได้หมด
เพลงอะไร
กินตับ
ของพี่เท่ง
ไม่ใช่ของเท่งแต่เทิงค่ะตุ๊กกี้ขอกินตับหน่อยเพลงตุ๊กกี้ไม่ใช่เพลงหนู
และส่วนมากก็ต้องแนวลูกทุ่ง
ฮะ
แนวลูกทุ่งมาทั้งสิ้น
จริงๆหนูร้องทุกแนวค่ะหนูจะรู้ว่าเพลงตอนนี้เพลงไหนกำลังดัง
เอ้ยเดี๋ยวพอพูดกินตับชักคึกแล้ววง แดนเซอร์ แดนเซอร์
คุณแม่
อะไร
นี่แดนเซอร์เก่าแดนเซอร์เก่า
หนูไปหลายเวทีมาก ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือว่าจะเป็นใครก็ตามไม่มีใครเต้นดีคุณแม่
ผมอยากเห็นจินตลาร้อง featuring กับตู่นันทิดาครับ
เอาแล้ว
เพลงอะไรล่ะ
ขอเมื่อเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้เธอใจ
ก็ไม่ตุก